สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพง มื้อนี้ก็อยู่เฮือนนะพี่น้องเนาะ สาวแพงก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี มื้องามพี่น้อง ออกใหม่ บุญกองข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ออกใหม่ 3 ค่ำพี่น้อง เงียบเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นก็ไปค้ำไปคูนพี่น้อง คือมื้อนี้ก็มีบุญอยู่ทางบ้านของบ่าวยาวเนาะพี่น้องเนาะ บ้านบุญกองข้าวใหญ่พี่น้อง มีรำวงมีหยังนะพี่น้อง แต่สาวแพงก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าท้องสาวแพงก็ใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้นี่นะพี่น้องเนาะ ตามประเพณี มีน้ำสี่สีนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีข้าว ของคาว ของคาว ของหวานพี่น้อง เพิ่นก็ได้เฮ็ด มีข้าวสาร ข้าวเปลือกนะพี่น้องเนาะ ตามฮีตตามคองเพิ่นพี่น้อง ตามนี้นะพี่น้องเนาะ มีหมากไม้เก้าอย่างพี่น้อง แล้วก็มีใบคูณ ใบคูณ ใบยอพี่น้อง มีข้าว มีทั้งข้าวสาร ข้าวเปลือก แล้วก็ข้าวสุกเนาะพี่น้องเนาะ มีลาบก้อย ซอยแจ่วพี่น้อง มีอาหาร มีเผือก มีมันพี่น้อง หมากสะหลอกสาลีปะ ไปมื้อนี้ก็เงียบเงียบพี่น้อง ปู แดดเด้พี่น้อง ฮ้อน เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย สามมื้อหนาว แล้วก็มาฮ้อนอีกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง อากาศบ้านเมืองเฮา จะได้แม่ปุ้งเด็กน้อย ผู้เฒ่าก็เป็นไข้แล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ เบิ่งมื้อสองสามมื้อก่อนนะ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้อง บัดมามื้อวานนี่ก็อยากฮ้อนได้ตอนเพลนะ บัดฮ้อนอีกพี่น้องตอนเพลนี่ ใส่เสื้อนวมนี่ใส่นำจุ่มบ่ทัน คือทางบ่ยาวเพิ่นซื้อสิหนาวตอนกลางคืนนะพี่น้องเนาะ บ้านเพิ่นเป็นตาม่วนอยู่ได้นะพี่น้อง ไปกะหลายคนม่วนพี่น้อง สาวแพงกะบ่ได้ไปไสพี่น้อง รถรางกะบ่มี อยู่เฮือนนะพี่น้องเนาะ ว่าซั่น หาเอื้อยหาน้องไปค้ำไปคูณเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย มีรถ เพราะว่าบ่ยาวเพิ่นเอารถไปพี่น้องเนาะ แต่เงินสาวแพงก็บ่มีว่า ผู้แหละน้องสาวแพงมาว่าสิออกไปนี่ก็ไปหากินข้าวกินน้ำก็ยังบ่มีรถพี่น้อง ย่างไปสิว่าสิไปกินเฝอนะพี่น้องเนาะ นี่เฝ้าฮ้าน น้องกับสาวแพงก็ไปเวียกพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีนะพี่น้องเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนจงมีแต่โชคแต่ลาภนะพี่น้องเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี อ่ะ นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มื้อสันวันดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพ่อแม่พี่น้อง FC นะพี่น้องเนาะ อ่ะ สาวแพงก็สิได้ย่างไปกินเฝอนะพี่น้องเนาะ แดดแดดพี่น้องเอ้ย อันคนก็เงียบๆเลยแถวทางนะพี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นขึ้นหอมเหสักเบิด บ่มีฮอดคน เกือบบ่มีฮอดคนเดียวทางนะพี่น้องเนาะ ทางพุ่นก็ปิดฮ้านเบิดพี่น้อง ทางนี้ก็ปิดฮ้านพี่น้อง อ่ะ เฟอก็จะเขาสิขายหรือบ่ สะแพงก็สิย่างไปกินนะพี่น้องเนาะ อ่ะ สะแพงก็สิย่างไปกินเฟอกับพี่น้อง แดดแดด แต่ก็ใส่เสื้อน่วมคือเก่าพี่น้อง มันฮ้อนเนาะ ฮ้อนกะ ตอนแลงอาจจะหนาวพี่น้อง อ่ะ ย่างไปพี่น้อง แถวบ้านนี่แหล้วพี่น้อง เอากินกะบ่ไกล ให้แต่มีฮ้านเฟอใกล้ๆ ซั่นนะกะ จักสิกินหยัง เงียบพี่น้องเอ้ย บ้านสะแพงกะ จักไปไสเบิด เงียบอ้อยจ้อย มีปุ้งอยู่เฮือนคนเดียวกะเหงาๆ นะพี่น้องเนาะ ไปไสบ่ได้นำหมู่ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย สะแพงก็ไปอัน ว่าไปอันฝากท้องแล้วพี่น้องเนาะ อันนั้น พี่น้อง ฮอดเฟอเลยนะพี่น้องเนาะ แม่นเฟอพี่น้อง
16 ไปเมืองอื่น
หลวงน้ำทาพุ้น อ๋อ ต้องขี่ยนต์บ่หรือขี่รถ
เรือขี่ยนต์แล้วเครื่องมันหลาย มันขี่รถได้ขี่รถ
ขี่ยนต์เขาต้องอัน ชั่งน้ำหนักอีกบ่เครื่องฮะ ชั่งน้ำหนักบ่เครื่องเนาะ
บ่ให้กาย 20 โล
ไปคนเดียวบ่หรือไปสองคน
ไปหลายคนอยู่ บินเขาให้เฮาเมื่อก่อน
ผมก็เริ่มซีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผมหล่น
คนแบบ พี่น้องเหรอ
แปดเก้าคนน่ะ
หับหมดหับนี่พันเบงบ่
ทั้งแต่งหน้าทั้งหมดเบง
โอ้ งานไกลก็ยังได้หับเนาะ
จักมือ
งานพี่น้อง
เงียบอะไรมื้อนี้เนาะ
เงียบ
เขาไปหอ
เขาไปหอเบิ่ง คนยังอยากไปบุญหอ
จักไปหอ จักแบบเขากินอยู่เฮือนพอแล้ว มันเมื่อเดือน 3
ไปบ้านอื่นนะ เมือบ้านนะคนไทย
รักก็ไปบ่หอปีนี่นะ
เห็นแล้วหลอกขายข้าวต้มอยู่ได้ มื้อเช้านี่
มันแต่ยายสอน
เห็นเขาเอาลงสตอรี่อ้ำเขาอ้ำก็เต้นอยู่
เอาอ้ำเอาแกง
อืม
เอากินหลา
เขาเต้นอยู่ ประมวลค่ะ
หมดเป็นหัวเลย หน่อยไปบ่ได้ไปเลย
เออ
ผีเข่าโลด
ควันละอ่อน ไปคุปีแล้วก็เป็นแบบนั้นเนาะ
ไปคุปีแล้วเป็นโลด
แล้วเราบ่ไปมันบ่ปีนี้
อืม จ้า
เป็นหน่อยเช้าซื้อเลยว่า
ถืออยู่
ถืออยู่แต่เราไปบ่ได้
ถืออยู่ไปบ่ได้
ไปแล้วควันอ่อนย้อนหย่อแบบว่ามีแต่แนวซูนแนวต่ำ
มีแดงคุณแม่ตาม
อยากเข่าเลยเนาะ
แม่ก็ให้ไปโม่อยู่แต่ว่าผ่านพี่ภาษาแล้วว่าแบม
เออร้านพี่จะซ่าโลก
เออก็ไปบ่ได้ <laughs> เนาะแล้วนะแฮงเป็นตาย้านซ้ำ
มันแห้งซ้ำ ส่วนทั้งเงินดุ่มแบบแห้งมีแต่แห้ง
เออ แฮงหลายท่านนะ มาแล้ว
เขายาวบ่ได้มากินน้ำเขาบ่บ่แม่ก็บ่ได้มาแล้วเขายาวเนาะ
บ่ได้มานอนพุ่น
หลับงานแล้วแหละ
นอนเลือก
แม่น เพิ่นนอนพุ่นเพิ่นบอก
คาเวียร์เขาไปตู้ๆแล้ว
<laughs>
กินหยัง
ตรงนี้งานเยอะเลยไม่ได้ออกมา เลย
เมื่อมันคิดอะไรหาอะไร
วันนี้เรามีงานนะ
ไปเดือนสองให้หนังเรียนที่มาเรียนสามคนลาวนะ
เนาะ
คือบทเรียนเลยคือ สมัครแต่งงานมาแล้ว
ไป
ยาก
มันกระจุ่มอยู่มันอีบ้ามันอะไร
เรียน
แต่งก็พอได้เงินได้
เมื่อนี้ก็สองคนผู้เจ้าสาวอยากมาจองแล้วเขาบอกว่าแนะนำสั่งเลยของ เขาจะแต่งหน้า
คันงานหลายๆนี่ก็ เนาะแบม
อ้าว
เต็ม หา500ก็ทั้งยาก
งานละ4,000สมมติว่าสองงานก็8,000แหละฮะ
อืม
คือบ่เรียนไปนะ
รักมันกระจมอยู่เมื่อนั้นมันถึงไป
มีเงินก็บ่จัก เขาได้เฮียนค่ะ
หมื่นปลายเอากับฮอดดอก
อีด้าเฮียนแหละเขาได้ผ่อนให้
หมื่นเต็มๆก็ได้
จะให้ฮะ5,000
8,000ก็บ่ได้บ่สิผ่อน
5,000
มาเลยนะมันมา
คะแนนได้เฮียน
8,000 บ่ ให้ไปเฮียนแล้วกูสิผ่อนให้
มาโลดมันมา
บอกมัน
ย่านเพิ่นบ่มักหั้นแหละ
ผ่อนให้
ออกพรรษาจังไปเฮียน มันยังมีเวลาหลาย
ย่านนางด้าแล้วเพิ่นบ่เพียร พักเวียกบ่เจ้าสะ
ฮะ
เดี๋ยว ว่า ผู้บ่าวแบมพักเวียกบ่
ไปบ้านเมีย
ว่าแบม แบม พักเวียกบ่เพิ่นจังมาสอน
เออ มันเจ้าจิตสิ
อืม
เมื่อกันเลยเมื่อ
บริการ
เออแต่บอกจะเป็นคณะหมอไหน
เป็นหยังเป็นแพทย์บ่เป็นแพทย์บ่ บ่ได้ย่ามบ่ได้หยังบ่จะแพทย์กะ
หากระสุนหมอเลยมา เดือน 4จะลงมาสูตร
อยากหาเวลายากแล้วแพทย์นี่
เนี่ย กินข้าวในข้างยากนะ
อืม
นี่กินข้าวกระดาษ
มันเจ็บมากก็ต้องได้ปักเนาะ
ยามฉุกเฉินฮะ2 เดือนลง5-6 โล
อืม
นอนกัน4 โมง
อืม
6 โมงมันลุกอนามัยพันเมือพันมาใหม่เขาบอกให้พัก
อืม ไม่เล่นเอาอนามัยแล้ว6 โมงเห็นอยู่ห้องหมอกลุ่ม อาสาบ่จะหาหรือว่าเป็น
นักศึกษาปี 2 ครึ่ง
อืม
แต่นางแบมมาที่จ้างเรียนตอนนั้น200,000สาธุเขาจะบ่ได้
จ้างแพทย์ฮะ
เออ แล้วก็ทราบเวลาไปปีหนึ่งก็จะไปเขาโรงเรียนศิลปะ
อืม แต่ก็บ่ได้ไปสั่งแต่งหน้าแล้วนะแบม
เฮียนยัง เฮียนยังแบบ
ฉันก็บ่ได้เป็นสั่งแต่
อืม
อุ้ยจบมาเจ็ดตะกี้ได้จ้างเขาแพทย์ 200,000 บาท
เฮียนแพทย์ ได้อีอันอีเนี่ยคือได้เข่าดีแต่แพทย์ของกูเมื่อเนี่ย
มันโอ้ยมันเป็นปีเขาจะแม่ปีตอนนั้นนะเขาเปลี่ยนนั่น
อืม
เขาเปลี่ยนหัวหน้าใหม่แล้วมันยาก
นี่
อืมแล้วเป็นแพทย์นะ
เอาน้ำเหรอ เอาไปห่อบอกให้
ฮะ
ก็ไปห่อบอกให้เหรอ
เออ แล้วไปหัวกระปุ่นเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวแม่มันเผา
ตีหัว
เอายังก็
อืม
หัวกระปุ่น
เอาแล้ว
ใส่ของเจ้า
ไม่ได้หา
ไปดูตัวบอก
ฮะ
ไปดูตัวบอกมาแหวเอาแล้ว
เออเขายังผักของแถวน่ะบอก
น่ะ
อันห้องเขาเต็มแล้ว
ก็ยังบ่ได้ถาม
จะถามเขาเนี่ยเดือนเท่าไรก่อน
ก็700,000
ถามเขาเนี่ย
เขามีแอร์ล้านหนึ่ง
ภายในเดือนมันมีห้องว่างวะ
แค่จากเสาบ่
ประมาณภายเดือน2อะฮะ นักเรียนเขาสิมาเรียนแล้วเขาสิแซงกันเอง
กว้างอยู่แล้วห้อง กว้างห้องฮะ มีห้องนอนต่างหากมีห้องครัว มีห้องแขกต่างหาก เอาไปจ่ายเงินค่าห้องก่อนเลยสิถามให้ ห้องแค่นั้นมันบ่อยากว่างแบบ มันใกล้ตลาดดิ
ไอ้ตลาดมันก็อยู่
ก็จะแถวได้อีกวันว่างตรงนี้ เอาเดี๋ยวมาแถวใกล้ๆนี่
ต้องเหมือนกันครับว่าร้านมัน
อ๋อทางหลังก็ยังเต็ม
ไปยุ่งเมื่อเดียวกัน
เมื่อกี้บ่ได้มีคน
เจ็ดเมื่อบ้านเมีย
เอาพวกเพิ่นมาเลยเมื่อใหม่
เมื่อเด้ กันบ่เพชรบ่
เอาหมักหนึ่งละ เอาหมักเดียว
มันก็รุ่นบอกเขาทำด้วยรถเมล์มาเรียง มันมีคนโดยสารมา
มันไปใหญ่
อันนี้เพิ่นบ่ได้มานำบ่มื้อเช้าใช่ไหม
ได้เปอร์เซ็นต์นำเขาเด้
เราจะไป โทรนำ
ไผ
เนาะ
แซดทีม7
เดี๋ยว
คน เขาให้คนละล้านเอาโทรหารถเมล์
จะกินข้าว
ไปแล้วไปแล้วไป
อยู่ไส
บอกไปลงเลย
ไปมา
เวียง
มาแล้ว
เอามันก็จะเห็นทำอะไรมันจะอยู่
มาเลย
บ่เซ็ตมาบ่
กินต่อ
บอก
ไป
แต่
เป็นเพียง
มันบอกให้เขาทำรถเมล์ให้
ไปอยู่ไส
มีทีม7 คนเนี่ยเขาให้มันคนละล้าน
ไม่ได้
มันเออมันคาคนเนาะเป็นคาคนบ่ นะ
บอกแล้วมันบอกให้เขาโทรถามรถเมล์ให้ เราก็เลยโทรถามรถเมล์ให้มันได้เปอร์เซ็นต์ของเขาแล้ว
มันให้เจ็ด
มันบอกเอ
อยู่ใส่อีหมา
คือ
อียายได้ตื่นละ ลูก
มันอยากเมาเมื่อคนละล้านบ่
อืม
เมื่อกี้ก็ผ่าน
มันแห้งเหม็น
บ่มีคนเลย
หมานี่
ไอ้คนสู่เราเลย
มันน้ำกินโตแล้วทุกคนนี่แหละมึงค่ะ
นี่ผู้ชายนั้นเผาอยู่แล้วคือ เป็นแจ้
เดี๋ยวนี้มีแต่บักก้อนนั่นแหละมาเผา เบิดเบิดเพิ่นเบิดโป้แล้ว
นั่นกระเผาเลย สีมากับประมาณ
อีด่าสองคนกินกับบ่ยาว เมื่อคืนนี่จะม
พี่น้องหลังจากสะเพง ไปกินฟือมานะพี่น้องเนาะกลับมากะ มาเผาอาหารคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไสพี่น้อง บุญบ้านบ่ยาวคือสิม่วนเนาะพี่น้องเนาะคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย ลงเจกลงทานก็หลายนะพี่น้องเนาะ อากาศก็บ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ย ออกอยากร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้สะแพงก็ได้ไปผากท้องเนาะพี่น้องเนาะพอดีฮอดกำหนดผากท้อง บ่ยาวเพิ่นก็บ่ได้ไปนำเพราะเพิ่นคาเวียกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นคาเวียกคางานพี่น้อง สะแพงก็เลยไปผากคนเดียวมื้อนี้ หมอเพิ่นก็ว่าลูกก็ยังบ่ทันอ้วยนะพี่น้องเนาะ ลูกสะแพงก็ยังอยู่ในท่าขวางอยู่พี่น้อง แล้วเพิ่นก็แนะนำให้สะแพงนั้นปาดนะพี่น้องเนาะแนะนำให้สะแพงหักปาดพี่น้องเอ้ย อ่ะ จักสิเป็นจั่งใดนะพี่น้องเนาะสะแพงว่าสิไปเอโกอีกเทื่อหนึ่งคันว่ายังบ่อวยสะแพงก็ สิไปโรงหมอแขวงพี่น้อง เพิ่นแนะนำให้สะแพงไปปรึกษากับ อยู่โรงหมอใหญ่โรงหมอแขวงว่า ได้หยังเนาะขายเครื่องก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้องสะแพงก็ขายเครื่อง คำ ซำนี้เลย ค่าเพิ่นมานะพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นฮอดสะแพงเพิ่นไปฝากท้องพี่น้องเนาะเพิ่นว่าลูกสะแพงเขายังบ่อวยพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ในถากควงอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นก็แนะนำให้สะแพงไป ปรึกษากับแพทย์นะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่นว่าซำนี้ฮะมันยากที่จะอวยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าสะแพงก็เป็นแม่หัวสาวแน่แล้วก็ท้องแบบว่าความหมายคือแม่หัวสาวแล้วท้องจะบ่เคยมีลูกมาก่อนแล้วมันบ่ยืดหยุ่นมันบ่ยานพี่น้องแต่ยากมันจะสิอวยพี่น้องเพราะว่า ใกล้สิเดือนคองแล้วพี่น้องเพิ่นก็เลยให้ว่า แนะนำให้ไปผ่าเนาะพี่น้องเนาะอยู่โรงหมอแขวง สะแพงก็เลยอยู่สะแพงว่าสิเกิดธรรมชาติพี่น้อง เพราะว่าท้องสะแพงก็บ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้องเอ้ย ก็คือสิแบบว่าจะเกิดธรรมชาติแน่มันก็ง่ายแล้วก็แผลมันอาจจะดีไวเราเจ็บแต่ตอนเบ่ง แต่หลังจากเราหลังคลอดมาแล้วมันจะ แบบดีไวนะพี่น้องเขาแน่นอนออกธรรมชาตินะพี่น้อง มันจะ ดีไวพี่น้องข้างในมันจะดีไว สะแพงก็เลยตัดสินใจ อยากออกธรรมชาติแน่เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็ บ่สูงเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้ลด หย่อนค่าใช้จ่ายลงก็เลยว่า สะแพงก็เลยว่าจะออกธรรมชาติพี่น้องแล้วบัดนี้ สะแพงฝากท้องมื้อเช้านี่พี่น้องเนาะเพิ่นว่า ลูกสะแพงมันบ่อวยพี่น้องเอ้ย บ่อวยแล้วบัดนี้เพิ่นให้ แนะนำ ต้องได้ผ่านะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้ผ่าพี่น้อง เพิ่นยืนยันให้ผ่าว่าเพิ่นว่าบ่ให้เจ็บนะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ไปเอโกเบิ่งคืนอีกแล ถ้าลูกถ้าหมอเพิ่นกำหนดมื้อใดหามื้อหายามแลให้ไปผ่าเลยพี่น้อง สะแพงก็คิดน้อยคิดใหญ่เนาะเราจำเป็นได้ผ่าเด้พี่น้องบัดนี้บ่แม่นว่าอยากผ่าเด้ จำเป็นเนาะลูกเพิ่นบ่อวยเนาะพี่น้องเนาะ คิดน้อยคิดใหญ่เพราะว่า บาดมันก็คือสิใหญ่นะพี่น้องมันคือสิเจ็บดุนแต่ว่าผู้เขาเคยผ่านมานี่เขาก็ว่าเซาไวแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงระยะยาวเพราะว่ามันเจ็บเด้พี่น้อง เจ็บบากบาดมันปากบาดมันใหญ่เขาว่า เฮ็ดเวียกหนักก็ยากเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย เอาขายเครื่องกันพี่น้อง อ่ะ ก็ต่อพี่น้อง ขายเครื่องน้ำแบบนั้นพี่น้องเนาะ เช้านี้สะแพงก็ ไปกวดเนาะพี่น้องเนาะลูกของสะแพงพี่น้องเอ้ยคือแบบว่า เพิ่นว่าลูกมันท้องมันนั่น ท้องหยังวะ ปั้นเนาะท้องปั้นพี่น้องท้องสะแพงปั้นช่วงนี้ นอนก็ยากพี่น้องเอ้ย ลุกยากนอนยาก ตีนก็แห้งแห้งจนนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย ท้อง เห็นบ่แม่ เห็นอยู่ไส อ้าว อันเดียวนี่
อ๋ออันนี้เอามาไปก่อน เปิดไฟให้เปิดไฟ ไปตลาดก่อนแป๊บ
แพทเขาว่า
เงินช่อยอ่ะ
อันไก่น้อยอันตัวใดไก่น้อย
เอาเม็ดมุนๆหน่อยดิ
จะสิไปซื้อหยังตลาด
ซื้อไก่มาปี เครื่องโผล่มึงบ่
บ่ว่าเครื่องเราสีแต่มื้อก่อนยังบ่เอา
เจ้าเอากับไฟบ่
อ่ะพี่น้อง จะเป็นอะไรด้วยสิได้ผ่าได้หยังก็ติดตามตอนตามต่อไปนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้สะเพงพี่น้องเนาะสะเพงก็ ญาตินะพี่น้องเอ้ย
เอา2 โลบ่
เจ็บย่านเจ็บพี่น้องรุ่นพี่น้องเอ้ยว่าสิออกมือใดกัน ย่างไปย่างมานี่ก็ ย่านนะพี่น้องเนาะนั่งนี่ก็ดุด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 อยู่หรือว่าเป็นผู้ หรือว่าเป็นคือกันบ่พี่น้องที่ว่าลูกตีงแฮงพี่น้องเนาะ สะเพงถามน้องสะเพงผู้เพิ่นได้มาก่อนนี่ ลูกเพิ่นบ่ตีงเลยพี่น้องเอ้ย ว่าลูกเพิ่นบ่ตีงเลยมีแต่ สะเพงแหละเพิ่นตีงแฮงพี่น้อง เอา
โย่
กินไว้ก่อน กินแม่ เออกิน
อย่ากิน
<laughs> กินแล้ว เออบักอันนี้ บอกให้กินหัวอาหารก็กิน หิวแฮงเลยก่อน อ่ะไปสะแพงก็ปิดคลิปไปนึงเนาะ ไปเลยพี่น้องอ่ะ สุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC พี่น้องที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาพี่น้องหากสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดเว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบงามคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง FC หลายๆพี่น้อง สะแพงก็ขอพรและใส่ให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีคลิปนี้สะแพงก็กราบสบายดี
เอาหาซองพลัง